นิทานก้อมบัดนี้ จบอยู่มั้ง10 นาทีนี่ <laughs> นิทานก้อมเรื่อง ตั๋วเบิ่งของเมียหมู่ แปลเป็นภาษาทางภาคกลางก็โกหก ดูจิ๋มเมียเพื่อน บักอินกับบักสีเป็นหมู่กันครับ บักสีบ่ทันมีเมีย บักอินมีเมียแล้วครับมันส่วนกันไปกินเหล้าในตลาดครับ ไปแต่เศร้าๆพู้นแล้ว พอบายๆครับ บักสีมันกลับมาผู้เดียวก่อนครับ พอบ้านมันก็อยู่มอบ้านบักอินบ้านอีนางไม้นั่นแหละครับ อีนางไม้นี่เป็นเมียบักอิน บักอินเป็นผัวอีนางไม้ <laughs> บักสีเป็นหมู่บักอินบักสีบักอินไปกินเหล้าอยู่ตลาดตั้งแต่เช้าครับ พอบายๆบักอินมันบ่มาครับมันติดลมครับ มันก็สิไปหาโว้ยเสียนั่นเสียนี่หมู่มันหลายได้บักอิน <laughs> แวะไปหาเสียน้อยแด่แวะไปหาเสียถมแด่เสียสำแด่มันก็สิไปของมันผู้แล้วเนาะ บักอินมันติดลมเป็นเสร็จละ แต่บักสีมันกลับเซซ้ายเซขวาเซขวาเซซ้ายครับผ่านบ้านบักอินผ่านบ้านอีไม้ไหม จากมันคิดจังใดครับก่อนมันสิไปฮอดบ้านมันก็มาคุยกับอีไม้ก่อน ไม่ เมียงละอ้าย อันอีไม้เมียบักอินไหมเมียงละอ้าย จะมีปัญหาหยัง เอ้ยกูสิบอกยังไงฟังไหม กูไปกินเหล้ากับบักอิน บักอินมันว่าให้กูฟังเบิดเลยมันบอกให้อ้ายฟังเบิดว่ามึงเนี่ย ของผสมหน้าผาก หน้าผากมึงก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แต่ว่าบักอินว่า ของมึงนี่ซ้ำ2 นิ้ว เทิงแหล่เทิงดำ บ่โหนกบ่นุ่น นมกะเหี่ยวเหี่ยว <laughs> พออีใหม่ได้ยินเฮ้ย มึงตายบักอิน มึงไปเว้าพื้นกู มึงไปหาว่ากูของน้อยจิ๋มน้อยสมศรีน้อยมึงตายว่าซั่นวะ เอาจังซี่ว่าซั่นวะ ไอ้สีซั่น เจ้าต้องเป็นพยานเด้อ เจ้าต้องเป็นพยานมาเบิ่งของข่อยก่อนนี่ ว่าผัวข่อยเว้าบักอินเว้านี่มันถูกบ่นี่ เอาเบิ่งเบิ่งคักๆว่าซั่น อีนางใหม่ก็เลยเปิดนม ให้บักสีเบิ่งครับบักสีตาค้าง พาด ได้ว่านมเมียมันเหี่ยวเหี่ยว ปอนภูเขาหลวงสองหน่วยจุ่มกุ่มโอ้ยนมไหมโคตรใหญ่เลย ไงบ่ไอ้สีว่าซั่นโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ว่าซั่น เอามาเบิ่งบ่เนี่ยเบิ่งสมศรีเบิ่งเด้อซั่น อีใหม่ก็เปิดซินครับฮือครับ บักสีมันก็เบิ่งโอ้ยโคตรล้านมันว่าซั่น แต่บ่เหม็นเด้ไงแม่ <laughs> โอ้ยตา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 ยขณะที่ดู สมศรีอีใหม่อยู่นั้น บักสีไหม มันเบิงสมศรีอีใหม่มันเบิงนมอีใหม่เบิงดากเบิงก้น แต่อีรินเนี่ยอีรินนี่เป็นน้องอีใหม่น้องเมียบักอินไหม มันมายืนฟังพอดีเด้อบัดนี้ ว่าบักสีเว้าหยังกันกับเย่ไหมครับ มาได้ยินเบิด พอมาได้ยินเบิดมันก็เลยไปดักท่าบักสีไหม หลังจากมันเบิงของอีไมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วมันก็ว่า อุ้ย อุ้ย อีไมนี่สมหน้าผาก สมสีกะใหญ่ นมกะใหญ่ว่าซั่น <laughs> อุ้ยมันก็เลยย่างไปย่างไป บัดนี้อีลิน ไปดักท่าบักสีไหม ไปดักท่าอยู่เถียงหน้าพอดีผ่านเถียงหน้า ก่อนสิไปบ้านบักสีบักสีเมาหลายเซ่ซ้ายเซ่ขวามันสิเข้าบ้านแล้วครับ แต่มันเป็นตัวเบิงของเมียหมู่มันได้เห็นแล้ว <laughs> จ๊ะจ๊ะนะครับ บัญญัยสำล้านมั่นพูดแล้ว พ่อไปหอดเถียงหน้า อีลินก็เลยว่า ไอ้สีสันไอ้สี แม่นอย่างละลิน มึงมีปัญหาหยังกับกูวะ <laughs> มีหยังว่ามึงมาดักทากูเนี่ย ไอ้สี <laughs> ไอ้สี อัน เว้าก็เว้าเนาะ เว้าก็เว้าเนาะ คอย ได้ยินเจ้าเว้ากันกับเย่ไหม ว่าของเย่ไม่ไงคือล้านมัน ล้านมันมันเป็นจังไสล่ะไอ้สีอยู่ซั่น <laughs> อีลิ้นมันสงสัยเลย จักกูสิอธิบายจังไดล้านมันนะซั่น เอาจังสิ ของมึงมันสิไงสำล้านมันบ่ซั่นเอาแล้วบักสีนี่ก็หัวดีเด้ <laughs> เอาจังสิ ของมึงนี่สิใหญ่สำล้านมันบ่ บัดนี้ไอ้ลิ้นมันก็สงสัยนะมันเป็นสาวขึ้นใหม่เนาะ อายุมันก็สิ14 15เนี่ยครับพี่น้องมันเป็นสาวขึ้นใหม่ มันก็บ่ใครเข้าใจหรอกคำศัพท์หยังก็ได้ครับ แต่มันก็อยากรู้ว่าล้านมันเป็นจังไดของน้อยของใหญ่ มันเป็นจังไดมันเลยอยากฮู้ครับ เด็กมันอยากรู้ไง แต่ว่าพี่สาวมันโอ้ยนั่นมันบรรลุนิติภาวะไปแล้วอีนั่นอีไม่นั่นมันอายุวัน24แล้วบ่อีนั่น แต่ว่าอันอีรินนี่มัน14 15มันเด็กน้อยอยู่บัดนี้ พอบักสีว่าเอาจังสิกูก็บอกบ่ถูกหรอกว่าของมึงสิเป็นล้านมันคือของเอมึงบ่น่ะมันสิไงซ้ำใดกูก็บ่ฮู้เอาเปิดเบิ่งก็น่าซะ บาตะดีกันเลย ไอ้ลิ้นก็เลยเปิดนมให้เบิ่ง โอ้เนาะ ท่านสิว่าสมกับบ่แม่นเนาะ สิหรือมันสิเป็นสมจีดเว้ย หรือบักนาวเหรอเป็นพิจิตรวะ ไม่ยังละอ้ายว่าซั่นไม่ยังละไอ้สีไอ้ลิ้นว่า กลัวมันสิซ้ำเป็นพิจิตรนี่แหละซั่น เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเปิดทั้งหลุมเด้อเฮ้อสินครับ โอ้ กะล้านมันอยู่ดอก แต่มันเป็นล้านมันน้อยแม่นบ่แม่นล้านมันใหญ่ว่าซั่น <laughs> มันเป็นล้านมันน้อยว่าซั่น โอ้ลินมึงบ่ต้องเสียใจดอก เย่เมืองนั้นมันถ้ามันควายมันก็เต็มควายแล้วว่าซั่นหันงัวก็เต็มงัวซั่น ควายนี่มันสิเต็ม7 ปีละซั่น อันเต็มแล้วเย่เมืองนั้นล้านมันขนาดใหญ่ละเต็มแล้วซั่นถึงโหนกถึงนู่นละโอ้ ขนก็หลายเย่มึง <laughs> แต่ว่าของมึงนี่มันล้านมันน้อย ขนก็เพราะปลาหลอมปลาแหลมนี่ละ เอาสิเนาะ ให้มันเต็มควายเต็มงัวก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเขามาเปิดให้อ้ายเบิ่งใหม่ <laughs> จะมันหวานหมู มื้อนี้สองเด้งพุ่นละ <laughs> สองเด้งครับสองเด้งครับ <laughs> ได้เบิ่งเอี้ยแล้วก็ได้เบิ่งน้องสองเด้งครับบุ้ย หลังจากนั้นบักซีว่าโอ้ยอ้ายสิไปนอนกันเด้อ บ่ไหวแล้ว ขืนอยู่นี่ กางเกงอ้ายทะลุแน่ๆถ้ามันมุมสมยศกลับบ้านครับมันสองเด้งแล้วไหม <laughs> มันก็ไปบ้านครับบัดนี้ ไอ้ลิ้นก็ทำหนางงๆเอ๊ะล้านมั่นหน่อยล้านมั่นใหญ่สมจีด เปลี่ยนพิจิตงงอยู่เลยก็บ่เข้าใจเต็มที่หรอกครับเด็กน้อยครับทำหน้าสีงงๆอยู่ แล้วหลังจากนั้นครับห่างกันอีก โอ้ก็สิหลายชั่วโมงอยู่เด้ บักอินก็เมาเด้บาดนี้ กลับมาบ้านที่หลังบักสีเด้บัดนี้เอ้ยกลับมาบ้านเอ้ย มา เปิดประตูเอาผัวด้วย เอ้ยสัน ผู้เมียคำแอวล็อกจอกเลยคำแอวล็อกจอกเลยไหม มึงมามึงตายมึงดูถูกกูว่ากูของน้อยของรีบของแบน มึงเถอะมึงไปบอกหมู่มึงยังสั่น จนหมู่มาเบิ่งของกูกูศูนย์อยู่นี่หาว่ากูของน้อยอันศูนย์นี่ศูนย์ว่าผัวดูถูกว่าเจ้าของของน้อยนี่นี่ <laughs> ไอ้อินมาสั่นบักอินมาสั่นบักปอบ มึงไปบอก บักสีที่ไอ้สีที่ว่ากูของน้อยนั่น วัดที่โถไปบอกขายหน้าขายตาเมีย เอาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นเถา <laughs> ข่อยบ่ได้เว้า ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องว่าของน้อยของใหญ่หยังเลย ข่อยเว้าผู้ช่องว่าช่องควายพุ่นแม่ควายน้อยควายใหญ่พุ่นนะข่อยบ่ได้เว้าเรื่องคนว่าซั่น โอ้ยตาย แสดงว่า บักสีมันมาตั๋วเบิง สมศรีเจ้าเป็นว่าเดี๋ยวเว้ยเจ้าคือปึกแท้จะไปเปิดนมเปิด สมศรีมันเบิงเฮ็ดหยัง มันไปไสละบัดเนี่ยบักสีนะว่าซั่นว่า <laughs> ตายแล้ว ส่วนอีไม้ก็เฮ็ดหน้าเอา โอ้ยกูโดนต้มตัวนี้เขาตั๋วเบิงสมศรีกูตัวนี้ <laughs> หลังจากนั้นบักอินมันก็แล่นครับเทิงแล่นเทิงลมมันเมาเนาะมันกินเหล้าแต่เช้ามันหากะมาเนาะ พอได้ยินข่าวว่าเมียมันเปิดสมศรีเปิดนมให้หมู่เบิงศูนย์ครับมันแลนครับ กระโฟกกระฟวม มึงอยู่ไสบักสี มึงอยู่ไสวะมึงออกมาเดี๋ยวนี้ สันว่า บักสีกับ มันไปยอกยอกอยู่ในห้องนอนมัน อะแล้วมึงมากวนกูเห็นอย่างว่ากูเก็บแล้วขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเว้ยกูอดบ่ไหวแล้วกูบ่มีเมียเว้ยกูเก็บแล้วออกมากวนกูยังเว้ยมึงมีหยังวะบักอิน <laughs> มึงบ่ต้องมาเว้า มึงไปเบิ่งของเมียกูมันวะ นะมึงเก่งบ่เก่งไปสิมึง เอามึงเก่งมาเบิ่งของกูดิ มึงว่าของกูนี่ไงสมใดวะ <laughs> บักอินมึงมาเบิ่งนี่ไงบ่ของกูนี่ เอาบักสีบ้างไดโอ้ยหมู อย่าว่าจังสั่นจังสีเถอะ กูก็บ่อยากเบิ่งของมึงปานใดดอกสมัยตะกี้กูเคยเบิ่งอยู่แต่สมัยกูเบื่อแล้วเด้อ <laughs> จบแล้วครับเบื่อ เรื่องนี้ชื่อเรื่อง โกหกดูจิ๋มเมียเพื่อน แปลเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือ ตั๋วเบิงของเมียหมู่ครับ เป็นจังไหนครับพี่น้อง <laughs>